ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ iPhone 11 Pro ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเจ้า iPhone 11 Pro เครื่องนี้ในปี 2023 เขายังน่าสนใจไหมยังน่าซื้อมาใช้งานไหมนะครับ แล้วการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับสำหรับตัว iPhone 11 Series เองนะครับเพื่อนๆ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2019 นะครับ ตอนนี้ก็ปี 2023 แล้วผ่านมา 3 ปีเกือบ 4 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าหนึ่งแหละคนยังให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนตัว iPhone 11 เองเนี่ย เครื่องมือหนึ่งยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆของทาง iPhone เลยนะครับ ในส่วนตัว iPhone 11 เองเนาะหนึ่งแหละในเรื่องตัวดีไซน์ 2 ในเรื่องตัวราคานะครับเพื่อนๆ ส่วนตัว iPhone 11 Pro 11 Pro Max นะครับ ถ้าเครื่องมือหนึ่งเนี่ย ถ้าถามว่ามันมีไหมมันก็คงมีแหละ แต่คงหายากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเครื่องมือ2เนี่ยผมเห็นวางจำหน่ายในช่วงแบบ rate ราคาหมื่นปลายๆ20,000 ต้นๆนะครับเพื่อนๆ เผื่อใครที่แบบสนใจหรือว่ากำลังแบบหาเครื่องมาใช้งานอยู่เนาะสำหรับตัว iPhone 11 Pro เองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไซส์หน้าจออยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับ ดังนั้นคนที่ชอบมือถือจอใหญ่ๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ก็คงไปเป็นตัว 11 Pro Max อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบมือถือที่พกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับ ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเนาะ ตัวนี้นะครับความหนาของเขาอยู่ที่ 8.1 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 188 กรัมเนาะ ถ้าเทียบกับตัว iPhone 11 Pro Max นะครับ ตัวนั้นน่ะน้ำหนักจะอยู่ที่ 226 กรัมเลย ก็น้ำหนักต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะให้feeling ในการถือการหยิบจับที่ดีมากกว่านะครับ แล้วมันเข้ามือมากกว่าเนาะ แล้วการถือใช้งานมือเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมือแล้วก็ให้ความมั่นคงมากกว่าตัว iPhone 11 Pro Max นะครับเพื่อนๆ ถ้าคนที่ชอบมือถือจอไม่ใหญ่มาก ตัว iPhone 11 Pro ธรรมดาเนี่ยถูกอกถูกใจแน่นอนครับ ดีไซน์ตัวเครื่องของเขานะครับแน่นอนเนาะตัว iPhone 11 Series เนี่ยตัวขอบของเขานะครับก็จะเป็นขอบโค้ง พอมาเป็นตัว iPhone 12 13 แล้วก็ 14 ก็จะเป็นขอบเหลี่ยมตัดแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เนาะขอบเหลี่ยมตัด ถ้าคนชอบจอขอบเหลี่ยมตัดเนี่ยก็อาจจะไปแบบเลือกรุ่นใหม่แต่ถ้าคนที่ชอบจอโค้งเนี่ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนแหละ ก็ทางด้านขวามือของเขานะครับก็จะเป็นตัวปุ่มล็อกเนาะเลื่อนลงมาก็จะเป็นตัวถาดใส่ซิมนะครับก็จะเป็นตัวนาโนซิมพอเชื่อมต่อก็จะเป็น Lightning นะครับลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม mute ครับเสาสัญญาณครับผมดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นตัวจอติ่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นจอติ่งแบบนี้เนาะเนี่ยครับเป็นจอติ่งแบบนี้ โดยรวมแล้วดีไซน์ก็ยังโอเคอยู่ครับ ยังเป็นมือถือที่แบบยุคใหม่สมัยใหม่อยู่เนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจอ dynamic เหมือนตัวรุ่นล่าสุดของเขานะครับ ดีไซน์โดยรวมแล้วต้องยอมรับว่าขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.8 นิ้วเนี่ยทำให้แบบ feeling ในการถือของเราการใช้งานของเราเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอาจริงถ้าเทียบกับตัวเนี่ย iPhone 13 นะครับผม ถ้าเทียบกับตัว iPhone 13 ก็ต่างกันไม่มากนะ ตัว iPhone 13 เนี่ยหน้าจออยู่ที่ 6.1 นะครับ แต่ถ้าถามว่าอันนี้ สรุปให้เลยแล้วกันว่าเฮ้ยพี่ระหว่าง iPhone 11 Pro กับ iPhone 13 เนี่ยเลือกรุ่นไหนผมแนะนำเป็น iPhone 13 นะครับเพราะว่า1แหละได้ชิปตัวใหม่กว่าเนาะ2ได้รองรับ 5G นะครับ3ตัวดีไซน์เนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ตัวใหม่ครับถ้าบางคนชอบจอโค้งก็คงต้องเลือกตัว 11 Pro แล้วกันแต่ถ้าคนที่แบบไม่ติดเรื่องดีไซน์เนี่ยตัว 13 เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัว Pro เนาะอย่างน้อยเขาก็เป็นตัวรุ่นที่แบบใหม่กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว 13 นะครับผมอันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับถ้าคนที่ถามมาว่าเฮ้ยพี่ 13 ธรรมดากับตัว 11 Pro เลือกตัวไหนผมก็แนะนำเป็นตัว 13 นะครับผม โอเคครับมาเรามาพูดถึงตัวการใช้งานตัว iPhone 11 Pro แล้วกันตัวนี้นะครับไซส์หน้าจออยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับตัว panel หน้าจอเนี่ยเป็นจอ OLED นะครับเพื่อนๆเป็นจอ Super Retina XDR นะครับความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ 2688 คูณ 1242 พิกเซลนะครับผมความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 800 นิตในโหมดทั่วไปแล้วก็ 1200 นิตในโหมด HDR นะครับผมก็โอเคครับตัวจอเนี่ยแน่นอนความคมชัดเนี่ยโอ้โหแบบจัดจ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าความละเอียดเยอะแล้วไซส์หน้าจอไม่ได้ใหญ่นะครับความหนาแน่นของพิกเซลเนี่ยก็แน่นอนครับมองแทบไม่เห็นตัวตุ่มพิกเซลเลยเนาะรายละเอียดอะไรต่างๆแสดงผลออกมาได้แบบชัดเจนดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อพิจารณาก็คือในเรื่องตัว refresh rate แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงตัว iPhone ที่เป็นตัว Pro ในยุคปัจจุบันนะครับตัว refresh rate ของเขาเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 120 Hz ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังอยู่ที่ธรรมดาอยู่เนาะ 60 Hz นะครับแต่จากที่ผมได้ลองสัมผัสการใช้งานทั่วไปเนี่ยเอาจริงๆนะมันแบบ แทบไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันให้ความรู้สึกว่ามันช้าหรือว่ามันไม่ทันนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวผมเองแล้วผมก็ยังมองว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีปกติอยู่นะครับผมเนี่ยก็ยังใช้งานได้ลื่นดีปกติเนาะในเรื่องตัวจอตัว refresh rate นะครับแต่ถ้าคนไหนที่เคยได้ใช้จอที่เป็นตัวจอ 120 Hz มาอันนี้ก็คงน่าจะเห็นความต่างนะครับแต่จากการใช้งานของผมแล้วกันใช้งานปกติเนี่ยก็โอเคครับใช้งานได้ดีเนาะในเรื่องตัว refresh rate ตัวจอของเขานะครับตัวชิปครับเป็นตัวแรงครับผมตัว Apple A13 Bionic ก็การใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้โอเคดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
พี่ผมเพิ่งกด iPhone
เนี่ยครับเพื่อนๆลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงที่แบบโอ้โหเสียงแบบกระหึ่มดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นลำโพงที่ให้รายละเอียดที่แบบดีอยู่แล้วนะครับเพื่อน
ถ่ายคอนเทนต์ TikTok ด้วยได้ไหมคะ
ๆนะครับ
ปกติชอบสัตว์อะไรบ้างคะขอสองอย่าง
ลำโพงก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเข้าเกมให้เพื่อนๆดูแล้วกันเข้า ROV เข้า PUBG ให้ดูหน่อยเนาะ ตัวไซส์หน้าจอ 5.8 นิ้วถ้าถามว่ามันเล็กไปไหมถ้าคนที่เคยใช้จอใหญ่ๆมาน่าจะต้องปรับตัวแต่ถ้าคนที่เคยใช้หน้าจอไซส์ประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องปรับตัวมากนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นใช้ตัว iPhone 13 มาตัว 5.8 มันก็แบบมันก็ตำแหน่งตัวปุ่มต่างๆมันก็ยังอยู่ในที่ที่แบบโอเคได้อยู่แต่ถ้าคนที่แบบเคยถือจอใหญ่ๆมาแล้วมาเล่นแบบนี้คงต้องปรับตัวนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็ ตั้งค่านะครับผมชิป Apple A13 Bionic กราฟิกของตัวเกม ROV ก็ภาพ HD เปิดสูงมากได้ การแสดงผลสูงมากได้ Particle สูงมากได้นะครับ สนามรบก็ปรับได้ทุกอย่างครับ ก็เอาเป็นว่าปรับสุดได้ทุกอย่างแล้วกันสำหรับการเล่นเกม ROV feeling ในการเล่นโดยรวมทำออกมาได้ดีมากๆครับ ภาพสวยกราฟิกสวย frame rate ก็อยู่ที่ 5960 ประมาณนี้นะครับ ความร้อนก็คุมได้ดี โดยรวมการเล่นเกม ROV ก็ทำออกมาได้ดีครับผม ส่วนตัวเกม PUBG Mobile อ่ะผมลองเข้าให้ดู ตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมชมในทุกคลิปเลยก็คือตัวลำโพงเขาเนาะรายละเอียดมันให้มาแบบโอ้โหมันกระหึ่มรายละเอียดครบครับ แยกซ้ายขวาได้ดีมากๆครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นสิ่งที่แบบโอเคมากๆเลยเนาะโอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วครับ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับเพื่อนๆ Apple A13 Bionic ครับ กราฟิกปรับได้สูงมากกับได้ที่ Ultra HD นะครับ frame rate อยู่ที่ Ultra ถ้าเราปรับลงมา HDR HD เนี่ย frame rate จะเด้งไปสูงสุดเลยนะครับผม ปรับลงมาที่ HD frame rate อยู่ที่สูงสุด สมดุลอยู่ที่สูงสุด ดีอยู่ที่สูงสุด ถ้าเล่นลื่นๆ ผมว่าปรับประมาณนี้ก็น่าจะลื่นปื๊ดเนาะ ก็ตัว feeling ในการเล่นเนี่ย จากที่ผมได้ลองสัมผัสนะ ผมปรับกราฟิกประมาณนี้ครับที่ HD frame rate อยู่ที่สูงสุดเนี่ย โอ้โห feeling ในการเล่นดีมากครับ ภาพสวย กราฟิกสวย หันซ้ายหันขวาซูม ยิงอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆครับ โดยรวมแล้วการเล่นเกม PUBG Mobile ทำออกมาได้ดีมากๆครับผม ก็ความลื่นไหลความ smooth มีเนาะความร้อนก็ถือว่าคุมได้ดีแล้วก็จัดการได้ดีนะครับเพื่อนๆ ก็โดยรวมแล้วถ้าพูดถึงตัวชิปของเขา Apple A13 Bionic ณปี 2023 ก็ยังคงเป็นตัวแรงในอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับผมการเล่นเกมการใช้งานทั่วไปใช้งานได้ดีปกตินะครับในเรื่องตัวชิปของเขาเนาะส่วนตัวกล้องครับผมมาพร้อมกับกล้องหน้า TrueDepth ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ครับแล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 3 เลนส์รุ่นแรกด้วยเนาะก็มีความละเอียดเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ 12 ล้านเท่ากันเลย ก็จะมีเลนส์หลักเนี่ยความละเอียด 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 มีเลนส์มุมกว้างความละเอียด 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 แล้วก็มีเลนส์ tele เลนส์ซูมนะครับความละเอียด 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ครับก็มีเลนส์ให้ใช้งานแบบเกือบครบทุกระยะเลยนะครับเพื่อนๆ ตัว UI การใช้งานก็แน่นอนครับตามสไตล์ของตัว iPhone ครับผมก็มีนะครับประมาณนี้เนาะใช้งานได้โอเคดีอยู่แล้ว แล้วก็งานคอนเทนต์ของเขาเนี่ยก็สุดจ๋าอยู่แล้วครับ 4K อ่ะ 60 fps นะครับเพื่อนๆก็คือถ่ายใช้งานได้ดีเลยนะครับ งานคอนเทนต์ถ่ายภาพบุคคลหน้าชัดหลังเบลออะไรต่างๆก็มีมาให้ใช้งานเลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบผมคุยในจะทุกคลิปอยู่แล้ว ในเรื่องความฉลาดของตัวไอ้นี่ของเขาครับตัวแกลเลอรี่ของเขาผมลองถ่ายให้ดูนะแชะอันนี้เป็นมุมกว้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นซูมนะครับ มุมกว้าง แชบพอเรามาดูในแกลเลอรี่เนาะ แชบอันนี้เป็นภาพปกติเนาะอันนี้เป็นซูมนะครับผม อันนี้เป็นมุมกว้างครับถ้าเราแบบ เป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเอ้ยมีความแบบต้องการจะแต่งภาพอะไรมากมายครับกดเข้ามาตรงที่แก้ไขแล้วก็กดตรงนี้ครับเพื่อนๆอัตโนมัติเขาก็จะดึงภาพดึงโทนให้มันสวยใสสว่างให้เราเลยนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นมือโปรอยากจะปรับแต่งตามสไตล์ของเราเนี่ยโอ้โหมีอะไรให้แบบแก้ไขได้เยอะมากไม่ต้องไปโหลดแอปมาเพิ่มนะครับส่วนตัวผมเองแล้วผมใช้แค่นี้ครับกดเสร็จสิ้น นี่คือจบแล้วอัพลงโซเชียลมีเดียได้เลยครับก็คือแบบมันทำให้เราใช้งานได้ง่ายก็สะดวกมากๆเลยนะครับแล้วเราลงภาพแบบนี้ไปเนาะมันก็จะคุมโทนให้เราด้วยนะครับภาพมันก็จะออกมาสไตล์เดียวกันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวแอปรูปภาพของเขานะครับ ในส่วนตัวการใช้งานต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะอึดอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวแบตเตอรี่ของเขาเนาะเพราะว่าเขารองรับแค่ 4G นะครับเพื่อนๆตัวนี้เน้นย้ำเลยว่ารองรับแค่ 4G LTE เนาะก็การใช้งานโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องการใช้งานต่อเนื่องและที่สำคัญตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหัวชาร์จที่ชาร์จไวมากๆเลยนะครับภายใน 30 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่กลับมา 50% เลยนะครับชาร์จเร็วจริงๆครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขาเนาะเพราะว่าเขาชาร์จค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยส่วนคุณสมบัติอื่นๆกันน้ำ IP68 ครับความลึกไม่เกิน 4 เมตรสูงสุดอยู่ที่ 30 นาทีครับผมโดยรวมแล้วก็ถือว่าสเปคโดยรวมเนี่ยก็ยังน่าใช้งานอยู่นะครับในปี 2023 คนที่ใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียดูแอปหุ้นสตรีมมิ่งไลน์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ลื่นไหล smooth ดีส่วนคนที่เล่นเกมนะครับก็ ROV PUBG เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมแนะนำหน่อยแล้วกันถ้าคนที่จะซื้อมาเล่นเกมเนาะก็ตัวนี้เขาจะมีความจุให้เลือก64 กิก256 แล้วก็ 512 ผมแนะนำให้หาเครื่อง 256 กิกนะครับถ้า 64 กิกเนี่ยบางทีมันอาจจะเบียดมันอาจจะแบบใช้งานได้อึดอัดนิดนึงเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวภาพตัวกราฟิกของไฟล์เกมต่างๆเนี่ยมันสวยครับมันก็เลยใช้พื้นที่เยอะก็เลยแนะนำให้เป็นตัว 256 กิกแล้วกันเราจะใช้งานได้แบบนานๆไม่อึดอัดนะครับผม ส่วนในเรื่องตัวข้อพิจารณามีบ้างไหมตัวนี้นะครับก็แน่นอนอย่างที่ผมพูดไปไม่ได้รองรับ 5G นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่รองรับ 4G เนาะส่วน 5G เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัว iPhone 12 Series ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนตัวหน้าจอของเขานะครับตัวนี้เนี่ย refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz เองถ้าเทียบกับตัว Pro ปัจจุบันเนี่ยเข้าไป 120 Hz แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าคนที่ชอบมือถือใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาเปิดตัวมาเกือบจะ 4 ปีแล้วนะครับเพราะว่า ก็ตั้งแต่ปี 2019อะครับเพื่อนๆถ้าคนที่ชอบอะไรใหม่ๆก็อาจจะต้องมองข้ามนะครับผมแต่ถ้าคนที่ใช้งานทั่วไปใช้งานเน้นคุ้มค่าคุ้มทนเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผมและสุดท้ายครับในเรื่องตัวดีไซน์เนาะบางคนอาจจะชอบขอบเหลี่ยมแบบ iPhone 13 แบบนี้บางคนอาจจะชอบขอบโค้งมนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยถ้าคนที่ชอบขอบเหลี่ยมก็คงต้องเป็น iPhone แบบรุ่นใหม่ๆแต่ถ้าคนที่ชอบขอบโค้งมนเนี่ยก็น่าจะถูกใจแน่นอนครับผมโอเคน่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับเจ้า iPhone 11 Pro ในปี 2023 นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ